อันนี้ว่ามันมีข่าวว่าพี่บีกับพี่โยทะเลาะกันเรื่องธุรกิจร้าน
ค่ะ
จริงไหมคะ
เป็นยังไงไหมคะพี่
จริงๆไม่ได้ทะเลาะกันค่ะ
ว่าแตกคอกันเลยทีเดียว
จริงๆไม่ได้ทะเลาะกันค่ะ ก็คือเหมือนแบบ เหมือนต่างคนต่างมีแนวคิดต่างกันแค่นั้นเองค่ะ
เป็นแต่บางข่าวบอกว่าเป็นเรื่องของการแบบเรื่องเงินเรื่องทองเรื่องการโกงอะไรอย่างนี้เลยค่ะ
ไม่มีคุยแต่
อืมค่ะ ก็จริงๆ เราไม่พูดเรื่องนี้ดีกว่านะคะ เอาเป็นว่าก็ งั้นพูดเลยละกันก็คือโยบีไดเอทฟู้ดนะคะ ก็จะมีการปิดกิจการนะคะ วันที่ 4 ตุลาคมนี้ ก็จะปิดทั้งกิจการบริษัทโยบี แล้วก็ทางด้านสื่อสารต่างๆ ทางโซเชียลเน็ตเวิร์กต่างๆ ก็จะปิดหมดค่ะ
มีการพูดคุย
แยกกันเลยใช่ไหมคะ
อะไรนะคะ
แยกกันเลยใช่ไหมคะ
ก็ มันมีความที่วิสัยทัศน์ไม่ตรงกันนะคะ ก็เลยคิดว่า ต่างคนต่าง แยกไปทำในส่วนของตัวเองดีกว่า
ไม่เกี่ยวกับเรื่องเงินทองเนาะ
ค่ะ ก็ เกี่ยวไม่เกี่ยวอะค่ะ
เออ
พยายามปรับอะไรอย่างนี้กันบ้างหรือยังคะ
ปัญหามัน
ปัญหามันเกิดจาก
ก็อย่างที่บอกค่ะวิสัยทัศน์ไม่ตรงกันนะคะ ก็แนวคิดต่างกันอะไรประมาณเนี้ย
หลายคนบอกว่าความเป็นเพื่อนนะคะยังจะมีอยู่ไหมเราเองก็ทำธุรกิจด้วยกันแล้วเป็นเพื่อนกันมานานแล้ว
ก็ยังเป็นเพื่อนกันอยู่ค่ะ ก็ยังเป็นเพื่อนร่วมโลกกันอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ปัญหามีมานานหรือยังพี่บี
จริงๆหลายๆอย่างตอนนี้ถึงจะปิดไปแต่ว่าหลายๆอย่างก็ยังไม่เคลียร์นะคะ ก็รอเคลียร์หลัง วันที่ 4 หลังจากปิดแล้วก็เดี๋ยวขอรอเคลียร์ก่อนว่ามันคืออะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเดี๋ยวค่อยบอกอีกทีนึงแล้วกัน
อันนี้เราได้มีการพูดคุยปรับจูนอะไรกันหรือยังพี่
จริงๆพูดคุยกันไหมเหรอคะก็แน่นอนค่ะว่าถ้าเกิดมีปัญหามันต้องพูดคุยกันอยู่แล้วค่ะ
อืมมันสามารถ
กลับมา
กลับ
กลับมาเหมือน
เหมือนเดิมได้
มา
เดิม
ไหม
หรือว่าธุรกิจมันควรจะจบลง
ไม่ยุ่งดีกว่า <laughs> ประมาณนั้นไม่สุงสิงดีกว่า
คน คนจะมองว่าแบบจบไม่สวยไหมคะ
ค่ะ
แต่
หรือว่ายังไง
บีว่าแล้วแต่คนจะมองค่ะแต่สำหรับบีบีคิดว่าก็ไม่สุงสิงดีกว่าอะไร
อันนี้เหมือนเราเข้าหน้ากันไม่ติดแล้วใช่ไหมพี่
มันไม่เชิงอย่างนั้นนะคะก็คือต่างคนต่างก็มีชีวิตของตัวเองอะค่ะประมาณนั้นค่ะ
เสียดายเวลาที่ร่วมทำร่วมกันนะคะเพราะว่าธุรกิจ
ไม่เสียดายค่ะมันทำให้บีได้เรียนรู้อะไรเยอะดีค่ะ
ขอถามอีกข่าวหนึ่งแล้วกันนะคะมีคนบอกว่าเห็นเราแบบไป กระโดดถีบไฮโซฮิมใน
อืม ฮะ
ฟาราเบล่างานวันเกิดพี่โยอย่างเงี้ย
อันนี้มาจากไหนนะคะ
มีหนังสือลงฉบับหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบมีคนเห็นในฟาราเบล่า
อืม เท่าที่ทราบไม่มีนะคะ
โมโหหิงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
บีว่าเอาเป็นว่าบีไม่พูดแล้วกันค่ะสำหรับข่าวอะไรที่มันแบบ ไร้สาระนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วถ้าเกิดใครที่แบบสร้างกระแสอะไรให้บีอย่างเงี้ยบีเชื่อว่าเขาต้องการบลัฟให้บีเสียชื่อเสียงในทางที่ไม่ดีแน่นอนเพราะฉะนั้นเนี่ย ไม่หวังดีแน่นอนใช่ไหมคะ
แต่มีไปไหมคะที่ฟาราเบล่าหรืออาจจะเป็นการเข้าใจผิด
ปลานี่คือไปเที่ยวประจำอยู่แล้วค่ะแต่ว่าคือช่วงเนี้ยคือไม่ได้ไปเลยเพราะว่า เราทำอย่างอื่นค่ะ คือเอาเป็นว่าไม่ได้เที่ยวเลยค่ะ
เรื่องเดียวนิดนึงว่าหลังจากนี้เราจะสามารถคุยกันได้อีกเหมือนเดิมไหมคะหรือว่าไง
ไม่สุงสิงดีกว่าค่ะ ประมาณนั้นค่ะ
พี่บีเหมือนเราค่อนข้างสนิทกันสมควรเป็นรุ่นพี่รุ่นน้องอะไรมันทำให้ขนาดนี้เลยพี่
เอาเป็นว่าบีขอยังไม่พูดแล้วกันค่ะรอเคลียร์หลายๆอย่างก่อนค่ะที่มัน ยังไม่เคลียร์นะคะ
แต่ยืนยันว่าไม่ใช่ปัญหาเกี่ยวกับเรื่องเงินแล้วแน่นอน
เอาจริงๆก็เป็น มีบ้างค่ะ
เออ
เออ
แต่ว่าก็ขอเคลียร์ก่อนค่ะ
ก็คือปิดกิจการแน่นอนใช่ไหมคะ
ค่ะเพราะว่าเราไม่อยากพูดอะไรที่มัน ไม่
จริง
ใช่ยังไม่ชัดเจนค่ะ
หลังจาก
ออกอะไรนะคะ อย่างที่บอกค่ะปิดกิจการวันที่4ตุลาคมปิดทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นโซเชียลเน็ตเวิร์กทางด้านสื่อสารต่างๆจะไม่มีค่ะ หมายถึงอะไรอะคะหมายถึง ถ้าทำของตัวเองนะคะก็คงทำค่ะ ค่ะ
แต่จะไม่พูดกับใครแล้วนี้
ก็คงมีก็เราก็ มันเป็นเรื่องอนาคตนะคะพูดไม่ได้จริงๆค่ะ
หลังจากนี้กลัว
จบไม่ได้มีการฟ้องร้องดำเนินคดีอะไรกัน
มันยังไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นค่ะแต่แค่บอกว่ามันมีหลายอย่างยังไม่เคลียร์ก็ต้องขอเคลียร์ก่อนให้มันชัดเจน
หลังจากนี้กลัวจะร่วมงานกันยากไหมคะ
ไม่ยากนะคะจริงๆก็ทำงานด้วยกันก็ปกติค่ะ ค่ะ
เดินแบบเวทีเดียวกันอะไรอย่างเงี้ย
เจอกันได้เนาะ
ก็ ทำงานด้วยกันตลอดนะคะจริงๆค่ะ ค่ะ